กลับมาที่ข้อสอบนะครับ อันนี้เป็นข้อสอบเก่าเนาะ เป็น Missing view นะครับ ในวิชา Drawing หรือว่าเขียนแบบวิศวกรรม ก็ง่ายๆเลย เขาจะมี Front view มาให้ มี Side view มาให้ แล้วก็ให้เราเขียน Top view นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะหายไปหนึ่งด้าน แปลว่า เราจะต้องประกอบภาพ สองภาพที่เขาให้มาเนี่ยให้ได้ก่อนนะ เออ ก็คือมีแค่ Front view front เนาะ กับ Side view นะครับ ที่เขามีมาให้เราเนาะ เราจะต้องเขียนภาพด้าน Top view ให้ได้เนาะ ซึ่งเขามีเส้นโปรเจกต์มาให้เราเรียบร้อยแล้วครับ แต่อาจจะยังไม่ชัด เดี๋ยวเราเขียนซ้ำอีกทีหนึ่ง ด้าน อ๋อ ด้าน Front view นะครับ มีแค่นี้นะ Front view เราก็จะโปรเจกต์ขึ้นไปที่ Top view นะครับ แบบนี้ ส่วน Side view โปรเจกต์ขึ้นไปที่ Top view นะครับ พื้นที่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขอบนอกสุดกับขอบในสุดเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะได้ขอบเขตของ Top view มาถูกไหม ทีนี้สิ่งต่อมาเนี่ย คือเราต้องพยายามจินตนาการให้ได้ก่อนเนาะว่า Front view กับ Side view ที่เขาให้มาเนี่ย มันสร้างรูปร่างสามมิติขึ้นมาได้ยังไง ก็ให้เราสเก็ตภาพนะครับ สเก็ตเป็นสามมิติ หรือว่า isometric นั่นเองนะครับ เป็นแค่สเก็ตเฉยๆนะ สเก็ตเพื่อเพื่อที่พอที่จะให้เราเนี่ยมองภาพออกและจินตนาการที่จะเขียนด้าน Top View ได้นะครับ โอเค มันมีหลักการมองอยู่นะครับว่าจาก front กับ side เนี่ยมันมีความสัมพันธ์เชื่อมโยงกันยังไงเนาะ อย่างเช่นตรงนี้ครับ เห็นไหม ด้าน side view เห็นไหมครับ ด้านนอกด้าน side view เนี่ย มันก็จะมีรายละเอียดที่ตรงกันกับด้านหน้าของ front ตรงนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยครับ ตรงที่มันเอียงอยู่ตรงนี้ ซึ่งพี่เคยบอกไปแล้วนะครับว่าถ้ามันมันเป็นพื้นที่เอียงแบบนี้ หรือว่าพื้นผิวเอียงแบบนี้ เราจะเรียกพื้นผิวแบบนี้ว่า inclined surface นะครับ แปลว่าอะไร แปลว่าเราจะต้องรู้แล้วเนาะว่าไอ้ฝั่งนี้จะต้องเป็นพื้นผิวแบบ incline นะครับ พื้นผิวแบบ incline ซึ่งพี่เคยสอนตอนเบื้องต้นไปแล้วว่าถ้าเป็น incline เนี่ยมันจะต้องเป็นเส้นหนึ่งด้าน เส้นเอียงนะครับ แล้วก็เป็นแผ่นสองด้านเนาะ โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาสเก็ตกันเลยนะครับ Front view จะจะอยู่ด้านนี้นะครับ สเก็ตคร่าวๆนะครับ สเก็ตแค่คร่าวๆเฉยๆเนาะ อันนี้จะเป็นสเก็ตด้าน side view นะครับ จะมีการเจาะรูอยู่ตรงนี้ นะครับ จะจะเห็นเนาะว่าพี่ไม่ได้สนใจเส้นปะเลยนะครับ เพราะพี่พี่รู้อยู่แล้วเนาะว่าเส้นปะเนี่ยมันก็คือรูเจาะตรงนี้ นะครับ ข้อนี้จะไม่ได้ยากอะไร แต่ก็เป็นข้อสอบเก่านะ นะครับ เป็นข้อสอบเก่าเหมือนกัน อ่าลักษณะมันมันมีแค่นี้เลยจริงๆนะครับ อ่าถ้าเรามองออกเนี่ยข้อนี้คือง่ายมากๆนะครับ front view อยู่ทางนี้ side view อยู่ทางนี้ คิดว่า top view มองลงมาจะต้องเห็นเป็นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงถูกไหมเราก็จะต้องเห็นแผ่นนี้ถูกไหมครับแผ่นที่หนึ่ง แผ่นที่สอง เราก็ต้องเห็นแค่สองแผ่นใช่ไหมครับแผ่นที่หนึ่งกับแผ่นที่สอง ซึ่งแผ่นที่หนึ่งเนี่ย สังเกตนะครับถ้ามองจาก top เนี่ยเราจะต้องเห็นขอบนี้กับขอบนี้ถูกไหมครับ อ่าเราก็จะใช้เส้น project เนี่ยลากขึ้นไป พี่ขอใช้เป็นสีแดงเข้มๆเลยนะครับ เนี่ย แล้วก็ตรงเนี้ย ลากขึ้นไป แสดงว่าขอบเขตของ แผ่นเบอร์หนึ่งเนี่ย มันก็จะต้องอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวชิ้นงานเนี่ยพี่ขอเป็นเขียนสีดำ อ่ะ ก็ต้องเขียนเข้ามาข้างในนะครับอย่างนี้ อันนี้เขียนเข้ามาข้างใน เหมือนกันครับ โอเค อันนี้ก็จะได้แผ่นที่หนึ่งแล้วนะครับแผ่นที่หนึ่งแล้ว โอเคแผ่นที่หนึ่ง นะครับ อ่านี่ตาม top view เลยนะครับที่เรามองเห็นเลย ต่อไปแผ่นที่สอง แผ่นที่สองเนี่ยก็คือ เส้น project เส้นนี้แหละครับ กับเส้นนี้ถูกไหมครับ เส้นนี้ซึ่งเราเขียนไปแล้วนะครับเส้นนี้ ก็ให้เรา project เส้นนี้มานะครับ อ่าเราก็จะได้ขอบตรงนี้มานะครับ โอเค ซึ่งแผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่สองนะครับที่เราจะต้องเห็นด้วยนะ กับด้าน Top View หมดหรือยังยังนะครับมันจะมีเส้นประอีก เนาะ ก็คือขอบวงกลมตรงนี้เราเอาไปด้วยนะครับซึ่งเขา project ไปให้เราแล้วเรียบร้อย เรามีหน้าที่แค่ใส่เป็นเส้นประ นั่นเองนะครับ พี่จะไม่ได้ซีเรียสเรื่องเรื่องเรื่องเส้นประอะไรมากนะครับตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น center line นะครับ center line อย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วครับสำหรับโจทย์ข้อนี้เนาะ